ครับสวัสดีครับวันนี้เราเข้าหน้างานที่ ชัยภูมินะครับ ก็ เป็นบ้านพัก ตากอากาศ ติดเขาครับ เป็นย้ายนอกดาว ย้ายโครงสร้างครับ พื้นที่กลางทุ่งไม่มีไฟต้องใช้เครื่องปั่นไฟครับ นี่นะครับ ตอนนี้ติดตั้งอุปกรณ์ครับ เตรียมย้าย จากนี้ไปประมาณ 4 เมตรครับย้ายมาตรงไม้นี้ครับไม้นี้ที่ปักไว้ เอามาเป็นคู่กันกับหลังนี้ครับ เป็นเสาเหล็ก6ต้นนะครับ เสียงค่อนข้างจะดังหน่อยเพราะว่าใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ ก็ทำงานอยู่ที่ติดเขานะครับติดเขา บนป่า หน้างานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หลังนี้ก็ไม่ใหญ่มากครับประมาณ 6 เมตร กว้างอยู่3 คูณ 6ประมาณนี้ครับ กว้าง3 เมตรยาว6 เมตรประมาณนี้ครับเป็นน็อกดาวน์ เดี๋ยวเดินดู รอบข้างครับ พื้นที่รอบๆ ไรนาส่วนผสมครับ นี่นะครับ ตัวนี้จุดประสงค์ของเจ้าของบ้านเขาจะย้ายไป คู่กับ หลังที่สร้างก่อนครับ อันนี้เขาสร้าง ทีหลังแล้วก็มันไกลกันไปหน่อยแล้วเขาก็ย้ายมา เขาจะย้ายมาตรงนี้เอาพื้นให้ขนานกับตัวนี้ ครับ พื้นขนานกันครับพื้นตัวนี้ จะทำบ้านน็อกดาวน์คู่ครับตีคู่ ตอนนี้ เขากำลัง ติดตั้งอุปกรณ์กันอยู่ครับ ก็เตรียมย้าย มาฝั่งนี้ นี่ครับหลังใหญ่ หลังใหญ่อีกหลังหนึ่งของเขา ของเจ้าของบ้าน แต่มุมนี้ก็เป็นประมาณนี้ครับมุมนี้ ครับ ก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ทีมพรเจริญดีดบ้าน ย้ายบ้าน นี่วงบ่อใส่วงบ่อด้วยนะครับ วงแหวน แล้วก็เดินมา3 เมตรแล้วครับ ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว
พอเลื่อนมาถึงที่แล้วก็เทปูนใส่วงบ่อเป็นฐาน footing ให้กับเสาครับ
พื้นที่ด้านหลังของ เจ้าของบ้านของเขานะครับ ในนาสวนผสม อ่างเลี้ยงปลาสระน้ำ แผงโซลาร์เซลล์ พืชสวนครัวครับ แล้วก็ นี่ เป็นวิวที่สวยครับ
ขอบคุณที่รับชมและฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ